เรื่องของน้ำมันครับน้ำมันเนี่ย pattern น้ำมันแบบนี้ถ้าบอกว่าเราจะคุยเรื่องเทคนิคนะครับ pattern ของน้ำมันเนี่ยเห็นว่าตอนแรกเนี่ยทำ pattern ดีผมหมายความว่าอ่า let's say ว่าเรายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นท่อนนี้นะ ประมาณแถวๆเนี้ยสมมติว่าเราไม่เห็นท่อนที่ผมเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะเราเห็นแค่นี้นะ พอเห็นแค่นี้เนี่ยต้องถือว่าดี อ่าแต่สักแค่นี้สักแค่นี้ สักแค่นี้ต้องถือว่าดี อืมอ่าแต่แค่นี้แล้วก็ช่วงเสียยังไม่เห็นตอนเราเห็นแค่นี้เนี่ยต้องถือว่าดีครับการที่หุ้นเป็นเทรนขาขึ้นแล้วทำ pattern ที่เรียกว่า triangle triangle เนี่ยปกติถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นอยู่แล้วทำ triangle แล้วเบรกส่วนใหญ่แล้ว ถ้าหุ้นขึ้นอยู่ทำ triangle โอกาสประมาณมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเบรกขึ้นต่อ อ่ะนี่คือนี่คือสถิตินะครับเพียงแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยยังดูหุ้นพลังงานดีแต่พอมัน มันเบรกคือเวลาเบรกสามเหลี่ยมจะต้องเบรกประมาณ ประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากจากฐานถึงโคนเนี่ยเบรกสักช่วงๆน่าจะดีแต่พอมันไม่ยอมเบรกแล้วมันไปเบรกออกจากปลายสามเหลี่ยมนะครับ ผมลบ โคนก่อนนะพอมันไปเบรกออกจากปลายสามเหลี่ยมเนี่ย มันทำให้เกิดอ่าเบรกปลายสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะเบรกช่วงเบรกใกล้ๆปลายแบบนี้นะครับมันจะกลายเป็น sideway ภาพใหญ่มันจะกลายเป็น sideway หมายความว่าพอน้ำมันเป็นแบบนี้แล้วเบรกทางนี้นะครับโอกาสที่น้ำมันเนี่ยจะขึ้นเกิน high หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเนี่ยจะเริ่มยากเพราะว่า มันเป็นการขึ้นเพื่อกลับไปสู่ sideway ไม่ใช่เป็นการขึ้นเพื่อ continue trend เดิม อ่าถ้าดูจากเวลานะครับถ้ามองว่ามันมันมันใช้เวลาเท่ากันในการทำอันนี้ถึงปลายข้างนี้ มันจะบ่งบอกว่าประมาณสักไตรมาสที่สามของไตรมาสที่สามหรือไตรอ่ะโทษทีครับ week ที่สามหรือ week ที่สี่ของเดือนหน้าเนี่ยถ้าน้ำมันยังไม่เบรกหนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะเป็นไปได้ว่าน้ำมันเนี่ยจะเจอ high และและจะกลับไปสู่น้ำมันขาลงใน ในในไตรมาสสาม เป็นอย่างน้อย ก็ต้องจับตาดูครับเพราะว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมัน confirm มุมมองที่ว่าน้ำมันแม้จะเบรกสามเหลี่ยมได้แต่เบรกที่ปลายสามเหลี่ยมมันจะกลายเป็น sideway ไม่ใช่เป็นขาขึ้นดังนั้นถ้าน้ำมันเนี่ยมาอยู่กันแถวแถวหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ action ได้เราคาดว่าน้ำมันจะเจอแนวต้านนะครับแต่ไงก็ตามต้องเผื่อ cut loss ว่าถ้าน้ำมันเลยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญไปก็ต้อง cut นะครับแต่ถ้ามุมมองเนี่ยน้ำมันเนี่ยไม่น่าจะทำ high ได้แล้วเพราะว่าเบรกสามเหลี่ยมจากช่วงปลายของสามเหลี่ยมดังนั้นนะครับถ้าเขาเป็นแบบนี้ let's say ว่าเดือนหน้าถ้าน้ำมันเป็นขาขึ้น เอ่อสัก week ที่สาม week ที่สี่ ถ้ามันไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเนี่ยดูได้แหละหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์จากน้ำมันขาลงเริ่มน่าสนใจหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์จากน้ำมันขาขึ้นอันนี้อาจจะต้องทำกำไรเป็นแบบนั้นนะครับนี่คือทิศทางของน้ำมันซึ่งเราจะได้เจอกันภายในเดือนหน้านะครับผม โอเค ต่อกันนะครับ จากที่เราเคยวิเคราะห์เอาไว้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับว่าน้ำมันเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ sideway ไม่ได้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น high นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ก็ประมาณประมาณเกือบเกือบเดือน ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า วันจากจากคลิปที่เคยวิเคราะห์เอาไว้นะครับ น้ำมันเนี่ยก็ เริ่มย่อตัวแล้ว เริ่มย่อตัวแล้ว ซึ่งถ้ามัน break break ลงจากแนวเนี่ยเบรกสักร้อยหนึ่งไปแล้วเนี่ย ก็จะ confirm ภาพที่เรามอง ซึ่งก็หมายความว่าใน quarter สามเนี่ยนะครับ น้ำมันเนี่ยจะเป็นฝั่งขาลง ซึ่งจะส่งผลให้หน้าหุ้นที่เคยเล่นมา เพราะว่าปีนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ยดี ตลอดจนมาถึงตอนนี้เนี่ยต้องระวังว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ยอย่างที่เราเคยวิเคราะห์ว่าราคาน้ำมันเนี่ยเป็น sideway เจอ high ไปแล้วจะลงใน quarter สามหน้าหุ้นที่เล่นจะเปลี่ยนไป จะกลายเป็นต้องไปเล่นในหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันขาลง หรือได้ประโยชน์จากน้ำมันถูกแทนใน quarter สามแต่อย่างไรก็ตามครับต้องจับตาไปปลาย quarter สามว่า ราคาน้ำมันจะทำอย่างไรจะขึ้นไป high ได้ไหมใน quarter สี่แต่นั่นมันก็อีกนานครับอีกตั้งอีกตั้งมากกว่า สาม เดือนก็ระหว่างนี้ก็ ใน quarter สามเรา confirm มุมมองเดิมว่าน้ำมันเนี่ยน่าจะย่อตัว ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการลงทุนจากหน้าหุ้นที่เล่นหุ้นน้ำมันแพง เป็นเล่นหุ้นน้ำมันถูกนะครับ สวัสดีครับ